สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีแพ็คใหม่มานะอินเตอร์มิลานเนี่ยเห็นไหมก็จะมาพร้อมกับโค้ช2 boost เลยซิโมเน่อินซากินะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะโหดหรือเปล่าอ่ะก็เดี๋ยวจะซื้อสดๆแล้วไปลั่นให้ดูเลย อ่ะผมก็ซื้อแล้วนะครับแพ็คนี้นะก็น่าจะลั่นแค่โค้ชแหละ อ่ะเอาง่ายๆนักเตะพวกเนี้ยผมจะขายทำ boost หมดเลยผมซื้อมาคงไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะมันก็ได้ใช้แค่โค้ชอ่ะเข้าใจอ่ะ ใครมีทุนมีทองก็สามารถไปซื้อตามกันได้ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าแบบลั่นแน่นอนอ่ะโค้ชเนี่ยใครที่พลาดอาร์เตต้าผมแนะนำให้จัดเลยอ่ะแบบรู้เรื่องอ่ะง่ายๆเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูอินซากิซิโมเน่อินซากิน้องของฟิลิปโป้นะคนเนี้ย อ่ะดูรายละเอียดหน่อย เห็นไหมลองบอลเคาน์เตอร์อ่ะเข้าใจอ่ะจัดได้นะ boost ก็จะ boost speed แล้วก็ finishing อ่ะก็คือ speed ก็คือวิ่งอ่ะแล้วก็ finishing ก็คือจบสกอร์นะ โอเคนะ boost ประมาณนี้ room ผมขึ้น105เห็นหน้า room ผมอ่ะลัมมินิโกลูมินิเก้อ่ะบอกแค่นี้มีลั่นอ่ะง่ายๆโอ้โห room 105อย่างนี้นะ สุดไปอีกแบบดิที่เนี่ยเอา neymar ลงนะเพราะว่าวีนี้แม่งฟอร์มดีว่ะ ปะเดี๋ยวไปลั่นกันปุยแล้วก็ลุยกันไปนะผู้ชมนะว่าแบบโค้ชเนี่ยมันจะลั่นขนาดไหนวะปะ fererfy ก็จะไม่แนะนำร้านเติมทองราคาถูกมาลุช็อปนะครับแพ็คใหญ่เพียงแค่ 2299 นะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายสะดวกปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับเพจก็เกือบ 200,000 ติดตามของแท้ดูกันแค่นี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับใครสนใจก็สามารถไปลั่นตามกันได้ปะ มาตอนนี้ผมก็เจอห้องแล้วนะครับผมตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าเจอตึงหรือเปล่าเขาจะฟิลิปโปอินซากิเฮ้ยไม่ใช่ซิโมเน่อินซากินะผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะลั่นกันไปแล้วก็ลุยกันไปให้ดูนะครับผมไฟโลเฟน fererfy ซีไมโซโซไมซันเดเกตไฮเฮียตอนนี้ผมก็ซื้อเสื้อใหม่ด้วยนะ เสื้อมัดย้อมอ่ะ เพราะว่าแบบไอ้นี่ไง โลกนี้มีความสดใสไงผมก็เลยแบบซื้อเสื้อมัดย้อมให้ผู้ชมนิดหน่อย หน้าคู่ meta นะครับผมโอ้โห หน้าตึงใช้ได้อ่ะ แต่เราก็ไหวแหละนะเรามีใคร ซิโมเน่อินซากิอ่ะดิสกายเดอะซาวินโชอ่ะเนอะแล้วเรามีใครอีกลัมมินิโก105เดี๋ยว combo กันไปเลยอ่ะลั่นกันปุยและลุยกันไปนะครับผม รอเขาสักครู่นะผมปะ มา ผมว่าลั่นแน่นอนนะอาจจะลั่นไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแบบเต็มระบบแล้วเอาเต็มระบบเลยอ่ะพยายามแบบ ปั้นลุมมาให้แฮตทริกอ่ะโอเคไหม อินซากิกับลูมินิเก้อ่ะผมว่าอยู่ด้วยกันได้คู่เนี่ย finishing อ่ะนะ boost finishing กับ speed อ่ะมันคือแบบเหมือน boost ให้ลุมเลยนะเว้ยถ้าพูดตรงๆอ่ะ ลุมมีลั่นอ่ะมีลั่นให้เห็นอ่ะ มา กูลิต อาจจะพากน้อยนะผมเดี๋ยวขอตั้งใจเล่นนะ ซิโก้ ดิสกายจูเนีย ตูลามตอนนี้แบบเต็มเซิร์ฟอะตอนเนี้ย มา neymar โอ้ ใจเย็นนะผมใจเย็น ซิโก้ โอ้คานาวาโร่อ่ะ เราเปิดหม่งได้นี่เราเปิดหม่งได้เนี่ยเพราะว่าตัวเตี้ยหมดเลย คาร์ลอส เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดมองได้อยู่นี่ โอ้ยอะไรวะ ใจเย็นใจเย็น มีลั่นให้เห็นแน่นอนเอ้ยเกือบเกือบเนี่ยพาโบเอสโกบา นิดหน่อย เขาเล่นดีอยู่นะเขาเล่นดีอยู่นะใช้ได้อ่ะ โอ้ยโค้ชมันแบบโค้ชแนวเกมรับนะลองบอลเคาน์เตอร์อ่ะรับลึกแล้วรอสวนไวอ่ะแทงไวอย่างเงี้ย เดี๋ยวลั่นให้ดูแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะป่ะ แต่ตอนนี้โดนบุกรัวๆเลย อุ้ยอะไรวะกูงงว่ะ แม่งกูเสียฟาวเฉยระยะกำลังโดนยิงด้วยเนี่ยระยะเนี่ย เสียวท่านผู้ชมโอ้โหกูลิดด้วยว่ะ มันเอาเฟสไอวิชนารีพาร์ทวะแบบส่งอ่ะมันยิงว่ะโอ้ไม่มีไรโอ้ นึกว่าแน่ที่ไหนได้ ใจเย็นผมใจเย็นนะเขาแบบบุกรัวๆเลยว่ะ ซ้ายไอ้ขวา เดี๋ยวตั้งเกมในเดียน เพราะว่าตึงนิดนึงมันตึงเลยเอาง่าย เขามาตึงเลยอะ มาดิสกาย นี่ไงมึง เปิด โอเคตามสูตรอะแบบที่ผมบอกเปิดมงเลยตัวเจอตัวเตี้ยอย่างเงี้ย โอเคนำแล้วไว้ลูกนึงมาว่ะแต่เราใจเย็นนะ calm down คลามาไว้ก่อนนะเขานะ calm down เข้ามาดิสกายอะใจเย็นใจเย็นแต่ลุมลูกแรกละ เดี๋ยวเอาลุมให้ลั่นแฮตทริกไปเลยโอเคอะถ้าเป็นไปได้อะโอเคนะ มาเลยลูกแรก ใจเย็นใจเย็น พยายามไม่เสียประตูอะ เราก็เน้นแบบรับเลยนะโอ้โหเพราะว่าแบบ เขาบุกมารัวๆแต่ฟุตบอลมันก็ไม่ดูแค่แบบเกมบุกนะ เออ นี่ไง โอ้ไม่ถึงว่าอะไรของมึงวะกูงงว่ะ แม่งไม่ไหวละ ลามอะ เวียล่า โอ้โหยตึงอะตึงจัดอะ เออ โอ้โหย โอ้มันตึงเกินท่านผู้ชม ชิบหายแล้วโอ้เกือบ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 แล้วเมื่อกี้เนี่ย นี่ บุกไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะตาเนี่ยเป็นไรวะ โอ้โห ดูดิแม่งโหดเกินอ่ะใจเย็นใจเย็น อุ้ยเกือบอะไรวะ แม่งผมเกือบโดนเลยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องตั้งเกมใหม่นะผู้ชมนะ มา ดีนี่ ครับ
Two added minutes has been indicated.
ครึ่งหน่อยครึ่งหน่อย โอ้ทำอะไรของมึงวะโอ้รั่วจัดเลยวะ อันนี้มั่วแล้วให้ชมนะแต่ก็มีกันบ้างอ่ะเข้าใจป่ะแต่อย่ามีบ่อยใช่ไหมอย่ามีบ่อย เอาง่ายจบตอนนี้วิกตอเรียแน่นอนนะง่าย ครึ่งแรกนี่แบบรับอย่างเดียวเลยไม่ได้บุกเลยนะฟาโลเฟนเฟอร์ฟี่เนี่ย ก็เดี๋ยวครึ่งหลังผม จะบุกต่อแน่นอนนะไม่ได้รับละขอบุกหน่อยวะ ไม่ไหวไว้เงี้ยเอาเบลลงมานะ เอามาบุกหน่อย เดี๋ยวคนดูดูไม่มันอีกดูแต่เกมรับอย่างเงี้ยไม่เล้าใจนะดูดิสกายเดอะฟาโลเฟนเฟอร์ฟี่อ่ะ ระดับจักรวาลนะต้องดูเกมบุกดีแม่งเสียระบบหมด ปะ มาติโก้ กุลิต ชิบหายละ โอ้โห ใจเย็นเอ้ยชิบหายแล้วไงเกือบโดน อุ้ยเกือบ โดนมันลั่นอ่ะ <coughs> ไอเลยอะเข้าใจนะ I love you ไอชมนิดหน่อย ช่วงนี้ผมก็ไม่สบายนิดนึงนะแต่ก็จะหายดีละเดี๋ยวจะมา stream ให้ดูแน่นอนนะเร็วๆนี้แหละใกล้ละ ปะ เบล เนี่ยเอาเบลมาตื่นทำเลยว่ะกูเนี่ยนะ แต่ต้องบุกหน่อยวะแม่งเอ้ยแม่งยังรับอยู่อ่ะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะรั่วจัดเลยกองหลังอ่ะใจเย็นดิเฮ้ย เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตัวแล้วแบบ ไม่ไหวเลยไอซิโก้มันไม่ค่อยทำอะไรนะตรงกลางอ่ะมันแบบรั่วทำเกมไม่ได้อ่ะ มา ลุม fake shot double touch โอ้ เสียหมดเลยว่ะอย่างเงี้ย
The attendance for this match was 71,649.
อะไร วะ มาไร้กาด กุลิต อะไรมึงบ้าเปล่า มึงบ้าเปล่าฮะมึงเจอใครมึงดูด้วย ไป เบลเอามึงพลาดแล้วไงมึงพลาดแล้วมึง ปั๊บ มาแล้วสองลูกกูมาแล้วไง ทิ้งขาดละขาดลอยอ่ะเนาะ สองลูกแล้วชิวๆมีลูมแฮตทริกให้เห็นนะง่ายโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวกันเอาซิโก้ออกนะ เล่นไม่ไหวเลยซิโก้ตอนเนี้ย ใครเมสซี่ดีกว่า
On the field,
มา
number 11, Shevchenko.
กุลิต
Number 4,
พลาตินี่
Isco. Coming on the field,
ใจเย็น แต่เกมรับเราถือว่าดีแล้วตาเนี่ย
number Bale.
เกมรับแบบ
Number 24,
แน่นอยู่อะไม่ได้รั่วมาก
Nedved. Substitution.
ไม่ผ่านเว้ย เขาบุกโหดเว้ยตาเนี่ย ก็เลยได้รับบ่อยอะ เราก็ลองรอสวนอย่างเดียวอะผมอะ ทำใจอะตาเนี่ยบุกน้อยหน่อยนะ แต่ก็เดี๋ยวจะยิงเพิ่มแล้วกัน โหดูดิ มึงไปไหนเนี่ย ไปเรื่อยหรือเปล่ามึงไปเรื่อยนะ มา neymar เรียบร้อยแล้วมึง โอ้ เสียดายว่ะผู้ชม โอ้โหพลาดจัดเลยช็อตเนี้ย พลาดว่ะ โอ้โห เอาใหม่ไหม เดี๋ยวทัดโอ้ อะไรนักหนาวะ โดนว่ะผู้ชม แม่งเอ้ย มา เดี๋ยวผมเล่นสูตรโชว์นะ โชว์สูตรหน่อย ดู เป็นไง นิดหน่อย ของจริงไม่ต้องพูดเยอะไหม ทำให้ดูเด้อ แฮตทริกแล้วไง แฮตทริกแล้วเว้ยลุมอ่ะ เห็นนะ นิดหน่อย โชว์สูตรให้เด็กดูหน่อยเว้ย This guy the Silent Show Fire Friend the Ferrofy อะเนาะ รู้อยู่ มา ไป ลุม โยนไป นี่มาเอา ลุม โอ้พลาดว่ะ เอาได้อยู่ เอา แฮตทริก โอเค ไม่แฮตทริก 4 ลูกแล้วครับผม 4 ลูกแล้วลูมินิเก้ กับโค้ชใหม่ อินซากี้โคตรลั่นนะเห็นไหมลั่นจัดเลยนะเนี่ย โอ้โห เกินไป อินซากี้กับลูมินิเก้อะ ของจริงว่ะ ซิมิโอเน่อะ ซิโมเน่อินซากี้อ่ะ ไม่ซิมิโอเน่นะ
There will be 5 minutes added
สุดไปอีกแบบดิที่เนี่ย เป็นไงของจริงป่ะ โดนเขาบุกทั้งเกมอ่ะ แต่ยิงได้4 ลูกอ่ะ ก็รู้อยู่นะ รอสวนนะเกมรับอ่ะ ของจริง เกมรับเห็นไหมเห็นเกมรับปะล่ะ แล้วเกมบุกอีกรอสวนอ่ะ นิดหน่อยว่ะ ของจริงว่ะคนเนี่ยไปลั่นตามกันได้อ่ะ This guy the Savin Show ผมยอมรับเลย ผมพูดตรงๆเลยผมก็เล่น Quick Counter เป็นหลักอ่ะ ตามที่รู้กันนะแต่ถ้าเกิดช่วงไหนผมเบื่อผมจะมาเล่นอินซากี้แน่นอนนะ แบบลั่นจริงว่ะตัวเนี่ย ดูดิลูมเอาบอลกลับบ้านอ่ะ นิดหน่อย โอ้โห โค้ชใหม่แม่งแบบพาลุมเกิดอ่ะ เอาง่ายมัน boost ให้ลุมเลยเนี่ย boost อ่ะ speed แล้วก็ finishing อ่ะ โอ้โห แบบสุดจะจัดเอา
Hello attendees, this is a
ง่ายๆ ดูดิผมยิง4อ่ะ เข้า 4 ประตูอ่ะเข้าใจ
announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times.
รอสวนเน้น คมไปเลยนะ เห็นหน้าลุมอ่ะ โอ้โห สุดไปหน่อยว่ะตัวเนี่ย ก็จะมานี้ครับคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Fire Friend FererFy ด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย